และใครที่บอกว่าประชาชนที่ไปเรียกร้องกันที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย รับจ้างมาจากฮุนเซนทำตามคำสั่งฮุนเซนโอ้โหคุณเอ้ยตรรกะวิบัติคุณคิดได้แค่นั้นเหรอ ไอ้ฮุนเซนเหรอมันจะมีปัญญาจ้างคุณสนธิลิ้มทองกุลให้ไปขึ้นเวที พอๆกับผมเนี่ยแหละครับไปลงทุนหาอะไรกับเขาก็ไม่เป็นนะครับมา ไอ้ อุดมศักดิ์อย่าไปเชื่อนะฮุนเซนขู่ไทยเนี่ยนะครับ ว่าถ้าไทยไม่เปิดด่าน วันที่ยี่สิบตุลาแล้วมันจะจับแก๊งสแกมเมอร์ หรือบ่อนการพนันที่เป็นของนักการเมืองเนี่ย รัฐบาลไทยกับฝ่ายทหารเรานี่ไม่สนใจแม้แต่นิดเลยมันเสียง หมาเห่า โพสต์ของฮุนเซนเนี่ยมันหมาเห่านะครับ มันอยากจะจับมันก็จับเลย มันอยากจะจับจับไปเถอะ ประชาชนคนไทยจะรู้ว่านักการเมืองคนไหนไปลงทุน ข้าราชการคนไหนไปลงทุน นะครับยุให้จับอยู่แล้ว ยุให้ ฮุนเซนจับอยู่แล้วนะครับ ท่านจะเห็นโพสต์ของฮุนเซนแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เรื่องได้ราวเลย มีได้ผลเรื่องเดียวคือมันเอาคลิปที่มันคุยกับ นายกอุ๊งอิ๊งมาเปิดอันนั้นน่ะทำให้กระเทือนถึงประเทศไทย ทำให้รัฐบาลพังไปเลยนะครับ อันนั้นมันทำได้ผลนะครับมันทำได้ผลนะครับ และใครที่บอกว่า ไอ้ไอ้ ประชาชนที่ไปเรียกร้องกันที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย รับจ้างมาจากฮุนเซน ทำตามคำสั่งฮุนเซนโอ้โหคุณเอ้ยตรรกะวิบัติคุณคิดได้แค่นั้นเหรอ ไอ้ฮุนเซนเหรอ มันจะมีปัญญาจ้างคุณสนธิลิ้มทองกุลให้ไปขึ้นเวที จ้างอาจารย์แก้วสันจ้างคุณปองอัญชลีไปขึ้นเวที นะครับ คุณเซนเจอกับสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยผมว่าโดดชกกันแล้วนะครับโดดชกกันแล้ว คุณสนธิด่าฮุนเซนอยู่ทุกวันนะครับเขาไม่ใช่พวกกัน นะครับ วันนั้นที่อนุสาวรีย์ชัยเนี่ย เขาบอกว่าจะไปรวมตัวกันเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อเรียกร้องเพราะฮุนเซนมาระดมม็อบมาประมาณสักหมื่นกว่าคนนะครับแล้วมันบอกว่ามันแสนห้าหมื่นผมไปปรากฏตัว ก็ไปบอกว่ากูคนไทยคนหนึ่งที่ไม่ยอมมึง นะครับ แล้วผมก็กลับนะครับผมไม่ได้ไปขึ้นเวทีอะไรนะครับ คนก็บอกอีกอ้าวเรวัชไปม็อบอีกแล้วโอ้โห ไปครับ ผมไปนี่ไม่ปิดตัว ไม่ใส่ไอ้โม่ง ผมบอกแล้วว่าไปให้เขมรมันรู้ว่ากูก็สู้มึง กูก็คนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมไม่มีความรู้กับเขาครับ บิตคงบิตคอยอะไรนะครับ <laughs> ผมไม่มีความรู้ครับ ผม เงินสดอย่างเดียวครับ ผมเงินสดอย่างเดียวในกระเป๋าครับ เงินสดอย่างเดียวนะครับ ในกระเป๋านะครับ แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบผมมีในกระเป๋าครับ ไปต่างประเทศ เดี๋ยวนี้นะเขาขายของนะ เขาให้สแกนสแกน ไอ้ห่าผมสแกนไม่เป็นเลยนะครับ บางทีอยากจะกินกาแฟสักแก้วหนึ่งเขาทำใส่ถุงเขาไว้นะครับ เจ้าของก็ไม่ได้เฝ้า ผมพกเงินสดอย่างเดียวครับ ทองผมก็ซื้อ มีอยู่เส้นเดียวครับ เส้นห้าบาทเนี่ยแหละครับ <laughs> แค่นั้นครับ นาฬิกานี่ก็ อีนี้ก็พันกว่าบาทครับ พันกว่าบาทนะครับ พันกว่าบาท นะครับ แต่มันดูสวยนะของผมเนี่ย นะครับ ตกรถตกเรือไม่มีค่าน้ำมันเนี่ย ผมไปบอกกับเขาว่า ผมขายนาฬิกาต่อได้ไหมผมคิดแค่พัน สองพันบาท ก็พอเติมน้ำมันแล้ววะนะฮะ ขอบ